สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แต้วจาก Channel ต.แต้วชอบเทรด สำหรับเทรดออนไลน์สไตล์ ต.แต้ว EP นี้แต้วจะพาไปวิเคราะห์กราฟด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้การเข้าออเดอร์ของแต้วจะเป็นแบบ Basic Rejection ทั้งหมดเลย ถ้าใครถนัดสายนี้สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กราฟพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้กราฟลงจากแนวต้านในอดีตนะ แต่ว่ากราฟไม่ได้ไปรับแรงที่แนวเราก็จะไม่เล่นเนาะ อันนี้ยังไม่เห็นแนว อันนี้ยังคงเป็นแนวเดิมแต่โดจิ2ตัวไม่เอา อันนี้ มีแนวรับเก่าแต่ว่ามันกรอบพักตัวหลายกรอบนะคะ แบบนี้แต้วจะ เล่นยากนิดนึง อันนี้โดจิเริ่มเยอะ มันเบรกไปเบรกกลับ แต่โดจิเยอะแต้วไม่ค่อยชอบนะ จริงๆอันนี้ก็สวย <laughs> โอเค เดี๋ยวดูกราฟก่อนนะคะ นี่ลงแล้วนะคะ มีความไส้น้ำร่องนะ ถ้าเกิดเขาไปที่แนวแบบเนี้ย แล้วเกิดรีเจ็คอะ น่ากด แต่ ถามว่าความเสี่ยงคืออะไรก็โดจิ2ตัวติดกันนะคะ แต่ก็ ถ้ามองถึงไส้น้ำร่องที่ลงมาจากแนวต้านเขาก็ ไส้น้ำร่องไกลกว่าเดิมนะคะ ก็ต้อง รอดูอีกทีถ้าใครเข้าออเดอร์ โอเค กราฟปิดแบบนี้ก็ เอาชนะแนวไปได้แล้วส่วนหนึ่งนะ จะไม่กล้าเข้า นี้ไม่รู้จะเข้ากรอบพักตัวหรือเปล่า รอ อันนี้ยอดยกฐานยก แต่ว่าต้านก็แข็ง โอเค รออย่างเดียวค่ะตอนนี้ ตอนนี้เหมือนกราฟนี้จะเข้าสู่การพักตัวเนาะ พักตัวเป็นแบบโดจิแท่งเดียวอย่างนี้นะคะ เหมือนกับคู่นี้เลย ถ้ากราฟไหนที่เรามองว่ามีความเสี่ยงเยอะนะคะ ก็ จะไม่เล่นก็ได้ รออย่างเดียวนะคะตอนนี้ อยู่ๆกราฟก็ไม่วิ่งแฮะ ความแบบโดจิติดกันเยอะๆแล้วพอติดเป็นแท่งเขียวมองเหมือนมีแรงซื้อเยอะกว่านะคะ แอบอยากกด แต่ก็ เสี่ยงอันนี้พักตัวก็เสี่ยง โดจิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค ตอนนี้ยังไม่มีคู่ไหนได้รอก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ โอเคไม่เป็นไรเพราะว่า มันมีความเสี่ยงแหละเรารับไม่ได้ก็ไม่อยากกดนะคะ นี้หลุดไปแล้วก็ มีแนวต้านถัดไปเนาะ ขึ้นแข็งแรงเดี๋ยวรออ่อนแรงก่อนนะ โดจิเริ่มเยอะ โอเคตอนนี้ รอ ถ้าตรงนี้ก็จะมียอดทางซ้าย ที่น่าเป็นห่วงนิดนึงนะเดี๋ยวรอ กราฟเซตตัวเองสักนิดนึงนะคะว่า หน้าตาออกไปแนวไหนโอเคอันนี้เห็นแรงขายนะ อันนี้ก็มีแนวนะคะถ้าอ่อนแรง ปึ๊บ <laughs> เล่นได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวรอกราฟเล่นอีกทีว่าจะเล่นแนวไหน โอเคอันนี้อยากกดนะคะโอเคมี reject ขอกด อ๋อ มองว่าเป็นพักตัว มีต้านเก่าเป็นรับใหม่ โอเค reject ดีนะคะขอซ้ำนะขอราคาที่ดีนะคะ อันนี้เบิ้ลก็เสี่ยงนะแต่ว่า reject ข้างล่างมองว่าแรงซื้อยังเยอะนะคะทั้งตัวแนวเองแนวไส้ โอเค รอผลลัพธ์ก่อนนะแล้วเดี๋ยววิเคราะห์กันนะ อ๋อไหวไหม <laughs> อีก10 วิ รอขึ้นไปลูกโอเคขึ้นไปขึ้นไปอีกนิดนึง มันมี2กรอบอะนะคะก็ต้องรอดูว่ากราฟเล่นกรอบไหนโอเคยังอ่อนแรงที่แนวนะเดี๋ยวแต้วขออีกออเดอร์หนึ่งนะคะโอเคมี reject แล้วเนาะขอราคาดีนิดนึง โอเค ตรงนี้นะคะขอ reject นิดนึงลูกโอเคกดแล้ว <laughs> ตรงนี้นะคะเห็นไส้เล่นด้วยเนาะแล้วกราฟอ่อนแรงที่แนวนะคะเลยซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้มองว่าเป็นกรอบ พักตัวนะ โอเค รอออเดอร์นี้เดี๋ยววิเคราะห์ทีเดียวเลยนะ ไหวไหมลูก สู้หน่อยเมื่อกี้แรงซื้อสู้ทำไมอยู่ดีนิ่งเลย ฮึบ <laughs> reject แบบ โอเคสู้หน่อยลูกสู้หน่อยอีก8วิ ฮึบ5 4โอเค3 2 1โอเค <laughs> เก่งมากนะคะวิเคราะห์กัน สำหรับออเดอร์นี้เลยนะคะ ตอนแรกอะแต้วก็มองว่าแท่งนี้ เขาอ่อนแรงใช่ไหมคะจะเรียกว่าเด็ดก็ได้เนาะก็คือเห็นไส้ตรงเนี้ยมีแรงสูงแนวตรงนี้เป็นแนวนะคะอันนี้แนวนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงมากถ้ามองในมุมของ PA ใช่ไหมแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือพอกราฟกลับขึ้นไปแล้วกราฟลงมาด้วยแท่งโดจิเนี้ยค่ะ เขาลงมารับแรงตรงนี้แล้วส่งกราฟขึ้นต่อแต่มองว่าแรงซื้อยังคงดุด้วยปลายไส้นะคะดังนั้นพอแท่งเนี้ยลงมาจบปุ๊บใช่ไหมคะแท่งต่อไปลงมามี reject นะแต่ reject ก็คือ reject แถวปลายไส้เดิมซึ่งมันอยู่ใกล้แนวรับนะคะแต่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคด้วยความที่กราฟยังอยู่ในกรอบพักตัวกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะนี่คือกรอบพักตัวกรอบหนึ่งใช่ไหมดังนั้นกราฟกลับลงมาที่แนวรับก็เลยกดขึ้นนะคะแต่พอเห็นแรงขายที่ลงมาแล้วก็คือเป็นไงคะ คิดว่าออเดอร์แรกที่ออกไปอ่ะแพ้แหละเพราะว่าแรงซื้อคือแบบไม่ค่อยสู้เลยจนกระทั่งเขาลงมาถึงแถวแถวปลายไส้นะคะแถวแถวปลายไส้เดิมแถวแถวแนวรับเดิมเนี่ยเขามีอาการ reject ที่รุนแรงถ้าเราเห็นเนาะจากนั้นนะคะพอแบบเขาพยายามลงมาอีก reject ก็ยังแรงอยู่แต่ก็เลยโอเคกล้าที่จะแก้ไม้ด้วยลักษณะ reject ของแรงซื้อที่แรงแบบนั้นแต่ถ้ากลับกันนะแรงขายพุ่งลงปังปังปังแบบเนี้ยจะไม่กล้ากดออเดอร์หรือแรงขายพุ่งลงแรงแต่แรงซื้อเข้าแบบตึ๊ดนะคะแรงขายพุ่งแรงเข้าตึ๊ดแค่นี้แบบนี้อาจจะไม่แต่ถ้าเกิดลงมาแล้ว choch อย่างเงี้ยโอเคอันนี้จะยังไว้ใจอยู่นะคะก็เลยกล้าที่จะแก้ไม้ในออเดอร์แรกเนาะ ส่วนออเดอร์ที่2ก็เข้าตาม basic เลยค่ะแนวเป็นแนวเดิมเลยไส้ไส้เดิมกราฟลงมาจบ นะคะในไส้ในแนวรับที่เป็นกรอบพักตัวณตอนนี้ที่ประเมินนะ แต่ข้อเสี่ยงก็คือกราฟลงมาลึกนะนี่ไส้ลงมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะแสดงว่า แรงขายก็ลงมาได้มากกว่าเดิมนะคะมารับแรงซื้อตรงนี้ดังนั้นนะคะกราฟลงมาอีกรอบหนึ่งที่แท่งออเดอร์เนี้ย ตอนแรกมี reject แล้วแหละ แต่ reject มันเบานะคะ อาจจะยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ พอเขาลงมาลึกอีก ลึกอีก ลึกอีก โอเค ทีนี้ reject เริ่มดีขึ้น ก็เลยกล้าออกออเดอร์ในแท่งนี้ เพราะเห็นว่าแท่งนี้ อ่อนแรงในฝั่งแรงขายแล้ว ดังนั้นแรงซื้อน่าจะเข้าได้แล้ว แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆ ซ้ายมือมันก็จะมีแนวต้านชั้น 2 ชั้นนะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านแข็งแรง แล้วกราฟก็เอาชนะขึ้นไปก่อนที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง โดยการโชว์สัญญาณการเล่น โดยการโชว์สัญญาณการเล่น ดังนั้นพอเขาอ่อนแรงที่แท่งก่อนหน้า แท่งนี้ก็เลยกล้าที่จะเข้าออเดอร์ แต่ต้องรอราคาดีนิดนึง เพราะเงื่อนไขของแท่งยืนยันมันมีเรื่องไส้ยาวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยรอนิดนึงนะคะ ออเดอร์นี้ก็เลยออกไปด้วยมุมมองแบบนี้ มุมมองแบบของแต้วนะ งั้นเดี๋ยวไปต่อกันอีกสัก1ออเดอร์ละกันนะคะ อันนี้ไม่กล้าเล่นแล้วนะ เพราะว่าเขาเอาชนะไส้ได้แล้ว รอตอนนี้ โอเค กลับลงมา มีแนวต้านเก่านะคะ เป็นรับใหม่ โอเค แต่ก็มีแนวต้าน ในอดีตอีกนะคะ แถวๆประมาณนี้เนาะ โอเค เมื่อกี้ไม่ตัดสินใจเข้าออเดอร์ก็ ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าแนวมันมีหลายชั้น มันมีแนวแข็งแรงที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่กับแนวต้านเก่านะคะ ซึ่งกราฟแท่งก่อนหน้ามันก็เล่นทั้ง2แนว ดังนั้นจบเป็นโดจิตรงกลางแบบนี้ก็อาจจะ ขึ้นไปรับแรงขายแล้วลงมารับแรงซื้อแล้วขึ้นก็ได้ ก็โชคดีที่ไม่ออกออเดอร์เนาะ โอเค ตรงนี้กราฟยังจบในไส้นะคะ ขอราคาดีนิดนึง ขึ้นนิดนึงลูก มีแนวทางซ้ายนะ แต่นี้จบในไส้ แต่ขอกดนะ เดี๋ยวนะ แต่ถ้าราคาได้ไหม รอนะคะ โอเค ประมาณนี้ <laughs> อันนี้มีแนวในอดีตตรงนี้นะคะ ซึ่งกราฟแท่งก่อนหน้าเล่น เนาะ แต่กราฟแท่งนี้อาจจะไปไม่ถึงแนวแล้วแต่กดมีเหตุผลอะไรเดี๋ยว รอ กราฟจบก่อนนะ เดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าจบในไส้นะ รอค่ะ อีก 20 วิ โอเค ลงมาลูกนะคะ นี้แนวโดจิสวยงามแข็งแรง กราฟที่ขึ้นไปสังเกตไม่ได้ขึ้นด้วยแรงซื้อแรงมาก อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยคุยทีเดียวนะคะ 2 1 เอื้อ โอเค <laughs> วินนะคะ วิเคราะห์กันค่ะ สำหรับออเดอร์นี้นะคะวิเคราะห์กันนิดนึงนะแนวที่ตีเนี่ยเป็นแนวสีฟ้าในอดีตทางซ้ายมือซึ่งกราฟแรงนะพอกราฟพักตัวอยู่แถวนี้ก่อนที่จะเลือกทางว่าลงดังนั้นมีปริมาณแรงขายเยอะที่เราเห็นนะคะจากนั้นกราฟก็กลับขึ้นไปแต่กลับขึ้นไปเป็นไงคะมีการสร้างกรอบพักตัวรอบนึงก่อนที่จะขึ้นไปไส้ นะคะลงมาก่อนสร้างกรอบพักตัวแล้วก็ขึ้นไปจบในไส้นะคะคำว่าจบในไส้คือแท่งเนี้ยจบในไส้ของแท่งนี้ซึ่งมีแรงขายก่อนเกิดการพักตัวตรงนี้นะแล้วก็แนวเป็นแนวแรงขายนะคะก็มองว่าโอเคพื้นที่นี้มีแรงขายนะและกราฟระหว่างทางที่ขึ้นเราจะเห็นว่ามีแรงขายเข้ามาเป็นระยะระยะดังนั้นแสดงว่าแรงซื้อก็ไม่ได้ดุมากหรือเทรนขึ้นไม่ได้รุนแรงมากนะคะพอกราฟแท่งนี้ ขึ้นไปปิดใต้แนวนะคะเส้นฟ้าด้วยและจบในไส้ของแท่งนี้ด้วยแต่ก็เลยมองว่าตอนนี้แรงขายคุมนะคะแรงขายกำลังคุมดังนั้นแท่งนี้ ขึ้นไป reject ซึ่ง ใครจะรอเส้นฟ้าก็ได้ไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่าด้วยแรงขายที่มันเข้ามาเยอะมันอาจจะวิ่งไปไม่ถึงนะคะและมันมีไส้แรงขายตรงนี้ที่ดูอีกอันนึงก็เลยตัดสินใจว่ากราฟขึ้นไปประมาณนี้แต้วก็จะออกออเดอร์และซึ่งพอเขาขึ้นไปถึงแต้วก็ออกออเดอร์นะคะตามทิศทางของแรงขายที่แต้วคาดการณ์แต่ถามว่าความเสี่ยงมีไหมนะคะทุกออเดอร์มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละอย่างออเดอร์เนี้ยมีความเสี่ยงตรงอะไรตรงนี้เป็นกรอบพักตัวเก่าพักตัวได้แท่งเดียวแท่งเดียวแท่งเดียวก่อนที่จะขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเขาลงมาแถวนี้หรือลงมาแถวแนวรับเนี้ยที่เขาพักตัวเนี่ยข้างบนคือต้านใช่ไหมคะข้างล่างคือรับซึ่งกราฟลงมานะมารับแรงซื้อตรงนี้แล้วดันกราฟขึ้นได้ไหมได้อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของกราฟว่าเขาจะวิ่งไปในทิศทางไหนแต่ในหน้าที่ของแต้วนะคะหน้าที่ของผู้เทรดที่แต้วต้องวิเคราะห์ก็คือแต้วเห็นอะไรนะตรงนั้นและความเสี่ยงอะไรที่เกิดขึ้นแล้วแต้วต้องรับให้ได้ซึ่งลักษณะแบบนี้แต้วรับความเสี่ยงได้แต้วเลยกล้าออกออเดอร์แบบนี้ไปนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองในการวิเคราะห์กราฟของแต้วนะคะซึ่งแต้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะแล้วแต่ว่า เราจะมองไปในมุมเดียวกันหรือเปล่าหรือจะมองแตกต่างกันก็ไม่เป็นไรขอแค่เราเข้าใจในท่าเทรดของตัวเองแต่ว่าอันนี้โอเคแล้วนะคะเพราะเวลาเราเทรดเราไม่ได้เทรดเพื่อแข่งกับใครเราไม่ได้เทรดว่าเฮ้ยเราต้องเก่งกว่าคนนั้นหรือคนนั้นต้องเก่งกว่าเราแต่เราเทรดเพื่อวิเคราะห์การเข้าออเดอร์ของตัวเองแล้วก็ทำกำไรจากการเทรดให้ได้แค่นั้นเนาะนะคะอันนี้ก็ เป็นการวิเคราะห์ของแต้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากพูดคุยเรื่องอะไรสอบถามเรื่องอะไรถ้าแต้วสามารถตอบได้นะแต้วก็จะหาคำตอบมาช่วยตอบให้ใต้คอมเมนต์อีกทีนึงนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่มีบัญชีเทรดเป็นของตัวเอง อยากเริ่มต้นเทรดเหมือนแต้วเหมือนเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็น Broker IQ Option นะ ถ้าใครอยากเริ่มต้นเทรด Binary Option ของ Broker IQ Option ตัวนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย จะมีลิงก์สำหรับเปิดบัญชีเทรดฟรีอยู่นะคะ ก็ในนั้นเนี่ยจะมีเงิน demo ให้เราฝึกหัดก่อน แต้วย้ำเสมอสำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่เคยเทรดมาก่อน เข้าไปเรียนรู้แพลตฟอร์มก่อน เข้าไปลองเลือกสินทรัพย์ ลองกดออเดอร์ขึ้นลงก่อนซิว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ต้องรีบเติมเงินจริงค่ะ เราต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกความรู้ไม่ใช่สิ ฝึกเทคนิคนะคะ แล้วก็หาความรู้ก่อนทำ win rate ให้มันดีก่อน เพราะเราเข้าใจในท่าเทรดของตัวเอง เข้าใจในเทคนิคของตัวเอง win rate ดีแล้ว ถ้า win rate ดีในความหมายแต้วคืออย่างน้อย 60% ขึ้นไป 70% ขึ้นไปนะ ถ้าเราอธิบายออเดอร์ได้และชนะนะคะ อย่างน้อย 60-70% ขึ้นไปได้ โอเค เราจะเติมเงินจริงเข้าไปเพื่อฝึกจิตใจ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้าไม่มีความรู้เลยนะคะ ไม่เคยเทรดมาก่อนเลย แพลตฟอร์มยังไม่เคยใช้เลย อยู่ๆมาเติมเงินจริงเลย แต่ว่าอันนี้จะเสี่ยงไปนิดนึง เพราะแต้วเองก็ไม่ได้อยากให้ใครเอาเงินมาทิ้งนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยทำเงินได้จากการเทรด ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องหาก่อนเลยคือความรู้หรือเทคนิคนะคะ อันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้างั้นวันนี้แต้วก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ